สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี มีนนะครับผมในเดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2565 นะครับผมก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ไพ่ที่จับได้สำหรับชาวราศีมีนในครั้งนี้นะครับผมก็ได้ไพ่2ถ้วยนะครับผม2ถ้วยนะครับผมก็ไพ่2ถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะครับผมเป็นไพ่ที่ดีทีเดียว ก็ จะบ่งบอกถึงพื้นดวงด้วยแล้วก็บ่งบอกถึง ดวงจรของชาวราศีมีนในช่วงเดือนพฤษภาคมด้วยนะครับผมก็เรามาเริ่มจากพื้นดวงกันเลย ดวงจรช่วงเดือนพฤษภานะครับผมแล้วก็พื้นดวงกันเลยนะครับผม ก็ไม่ พูดพร่ำทำเพลงนะครับผม ไพ่ใบเนี้ยผมจะบอกว่าราศีมีนเนี่ยคุณเห็นไหม เป็นไพ่สองถ้วยแลกกัน สองถ้วยแลกกันหมายถึงคนที่ความจริงมันน่าจะเป็นฝ่ายที่เป็นผู้ให้นะเป็นผู้ให้ถ้วยก่อนเขาถึงจะให้ถ้วยคุณมา อีกเพราะฉะนั้นฝ่ายชายอาจจะเป็นฝ่ายชายก็ได้หรือฝ่ายหญิงก็ได้แต่ความจริงไพ่ใบเนี้ยเราจะเน้นคนที่ให้ก่อน แล้วก็จะได้รับ มันหมายถึงการให้มากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ให้เขาก็ไม่มีทางที่จะให้คุณตอบเหมือนกับว่า คุณไปอยู่บ้านในหมู่บ้านหลังหนึ่งไอ้หมู่บ้านแห่งหนึ่งแต่ว่าคุณไปอยู่นั่นน่ะ มัน คุณไม่ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านเลยไม่เอาผลไม้ไปให้ไม่ทำอะไรไม่คุยคุณนั่งอยู่แต่ข้างบนแล้วก็ดูทีวีคุณทำอะไรประมาณแบบนี้ มันไม่มีทางที่จะเกิดมิตรสัมพันธไมตรีแล้วไม่เกิด community ไม่เกิดสังคมอะไรที่มันก้าวไกลมากขึ้นเรื่อยๆเพราะคุณไม่ปฏิสัมพันธ์กับใครคุณไม่อะไรยังไง แล้วก็ไม่ให้เขาเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือ เห็นไหมว่าคุณให้ราศีมีนจึงเป็นราศีที่ต้องให้ เพราะเป็นรูปแบบวัฏจักรของ เนี่ยปลาว่ายวนปลาว่ายวนมีข้อเสียในอย่างหนึ่งนะอันนี้พูดถึงข้อเสียก่อนนะปลาว่ายวนเนี่ยมีข้อเสียคือบางครั้งเนี่ยใจอ่อนเกินไป ใจอ่อนเกินไปก็บางทีอาจจะ ชอบให้ผมบอก keyword แล้วนะว่าชอบให้เป็นที่รักด้วยผมจะบอก keyword อีกข้อหนึ่ง คือราศีมีนเนี่ยมักจะเป็นที่รักของชาวบ้านเพราะความจริงคุณเป็นผู้ให้เป็นผู้ที่ชอบแจกยิ้มเป็นผู้ที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีใครทุกข์มีปัญหาอะไรก็มักจะมาปรึกษาในส่วนหนึ่งแต่ว่าในกรณีที่คุณให้เขาเนี่ย ก็มีผู้ที่ต้องการหวังผลประโยชน์จากคุณมากๆหรือหวังตัวของคุณ ว่าเฮ้ยไอเนี่ยมันหลอกง่ายเว้ยบางคนก็บอกว่าไอ้นี่สวยต้องการที่จะมาอะไรกระลิ่มกระเหลี่ย ก็อาจจะเป็นแบบนี้หรือบางคนก็อาจจะเห็นว่าคุณเป็นคนดังคุณเป็นคนอะไรก็มาคิดจะอาศัยผลประโยชน์จากคุณแต่คุณก็ไม่สนคุณก็ให้อย่างเดียวคุณก็เป็นคนที่ชอบให้ชอบเกื้อหนุนอะไรที่คุณให้ไม่ได้คุณก็ไม่ต้องให้อะไรที่ให้ได้คุณก็ให้คุณเป็นประเภทแบบนี้หรือบางคนให้ทั้งหมดก็มีเหมือนกันเพราะราศีมีนเป็นประเภทแบบนี้แต่ว่าบางทีก็อาจถ้าเกิดคุณหวังของเขาถ้าอย่างเช่นคุณอยากได้นกสักตัวคุณอยากได้รถสักคันอะไรอย่างนี้บางทีคุณก็อาจจะติดกับดักเขาได้เพราะว่าบางทีคุณก็ใส่ซื่อบางคนที่เป็นราศีมีนบางคนก็ ไม่รู้กลวิธีของคนที่ชั่วร้ายว่าเขาต้องการเอาผลประโยชน์มาล่อคุณบางทีคุณก็ติดกับเขาได้หรือบางคนก็อาจจะใจดีเกินอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นราศีมีนมีข้อดีอย่างหนึ่ง ก็คือเป็นที่มีเสน่ห์ต่อชาวบ้านและมีความคิด ช่างฝัน ชอบให้เหมือนกับคุณเห็นผู้หญิงที่แบบมีเสน่ห์ไอเดียดีมี popular ในวงการสังคมคือราศีมีน เราเปรียบเสมือนผู้หญิงอย่างนี้นะเราก็อย่างนึงคือส่วนมากมักเกี่ยวข้องกับธรรมะเพราะว่าปลาที่ว่ายวนเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของยินหยางคือสัจธรรมของโลกหรือบางทีก็เป็นสัญลักษณ์ของความหมุนเวียนหรือความไม่แน่นอนความหมุนของสัจธรรมจึงมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับธรรมะหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องพระธรรมและอย่างหนึ่งคืออารมณ์ก็ไม่แน่นอนด้วย เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าคุณเข้าไปในศาสนาเข้าไปใน หลักธรรมหรือบางทีมีหลักปรัชญาประจำใจยังไงชีวิตของชาวราศีมีนมักจะดีถ้าเป็นผู้ชายมักจะมีผู้หญิงอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือสนับสนุน ส่วนมากนะแล้วเพราะคุณเป็นคนมีเสน่ห์ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะมีผู้ชายคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ เป็นส่วนมากแล้วถ้าเข้าสู่ธรรมะได้ยิ่งดีหรือคุณมีศาสนาของคุณไม่ว่าจะเป็นคริสต์หรืออะไรก็ตามถ้าคุณมีแบบนี้มีศาสนาหรือธรรมะยึดเหนี่ยวหรือมีหลักปรัชญายึดเหนี่ยวคุณจะยิ่งได้ดี อย่างหนึ่งศาสนาไอ้เนี่ย ราศีมีนเนี่ย ถ้าเกิดคุณอาจจะ แบบว่าผมจะบอกอย่างหนึ่งนะ ราศีมีนเป็นราศีที่ ถ้าเกิดคุณใช้ประโยชน์จากผู้ใหญ่ จะดีมากเพราะว่าคุณเป็นคนที่ชอบตามน้ำ ในกรณีหนึ่งเนี่ยพอเราที่ คุณได้รับแรงสนับสนุนส่งเสริมจากผู้ใหญ่หรือมีคนรอบข้างหรือมีแฟนคลับหรือบางทีก็อาจจะ มี คนที่ชอบคุณเข้ามาช่วยเหลือบางทีคุณจะสามารถ ทำอะไรยากๆแล้วก็ผ่านไปได้ง่ายโดยง่ายแบบสะดวกโยธินก็อย่างเช่นว่า คุณต้องการที่จะเอาหุ้นเข้าตลาดแต่ว่าก็มีคนที่เห็นในเสน่ห์ของคุณ บอกว่าเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยนี่คือคนที่ดีเข้ามาช่วยนะแต่ถ้าเจอคนที่ไม่ดีก็อาจจะมาหลอกคุณเพื่อที่จะหวังฮุบ ธุรกิจของคุณ อะไรอย่างนี้โดยที่เขามาหวานก่อนอะไรอย่างนี้อาจจะคุณอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรแต่ว่า เขาคิดไม่ดีต่อสามีคุณเขาเข้าทางแบบหลังบ้านคุณอะไรอย่างนี้ก็อาจจะมี กรณีแบบนี้คือเข้ามาคุยกับคุณเพื่อที่จะตีสนิทมันจะมีอะไรประมาณพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องกันในชีวิตคุณ เพราะฉะนั้นถามว่าทำไมถึงได้ไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้คือไอ้การติดต่อสังสรรค์สัมมนา หรือว่าการที่คมนาคมกับผู้อื่นนะคุณจะทำได้ดีเป็นพิเศษ เพราะคุณมีความเป็นมิตรกับผู้อื่นเป็นคนที่คุยกับผู้อื่นแล้วผู้อื่น รู้สึกดีด้วยคุยกับผู้อื่นแล้วผู้อื่นจะเห็นชอบกับคุณง่ายนี่คือข้อดีแต่เห็นไหมว่าแลกถ้วยกันคือคุณต้องให้เขาก่อนด้วยหรือบางทีเขาอาจจะนี่คือข้ออย่างหนึ่งนะบางทีเป็นผมแถมเป็นพิเศษว่าบางทีเขาให้คุณมาเลยโดยที่เขาแค่เห็นหน้าคุณเฉยๆเขาก็รู้สึกเมตตาคุณแต่ถ้าเกิดคุณไปให้เขาโดยอาจจะไม่ต้องการให้ของแค่ไปคุยกับเขาแบ่งปันน้ำใจแบบว่าแจกยิ้มให้เขายิ้มให้เขาเขาก็ติดกับคุณแบบ ติดเสน่ห์ของคุณเราเรียกอย่างนี้เพราะว่ารามีเสน่ห์นั่นเอง แต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าราศีมีนเนี่ยอาชีพที่เหมาะคืออะไร อาชีพที่เหมาะคุณเป็นคนที่มีความ create ไม่ว่าจะผู้ชายผู้หญิงเพราะฉะนั้นแต่ผู้หญิงจะเหมาะกว่าคืออาชีพที่ผมบอกคือนี้นะ ครีเอทีฟ พวกศิลปินหรืองานสร้างสรรค์พวกที่เป็นงานแต่งนิยายแต่งละครแต่งบทกวีผู้หญิงจะมีความสามารถในด้านนี้มากกว่าผู้ชายแต่ผู้ชายก็ไม่ใช่ไม่มีผู้ชายบางคนมีอารมณ์ artist มีอารมณ์ทางด้านกวีมีอารมณ์ทางด้านศิลปะอะไรพวกนี้ก็สามารถทำกิจการหรือ ทำกิจการอะไรพวกนี้เกี่ยวกับด้านศิลปะศิลปินได้หรือบางคนเป็นนักครีเอทีฟเป็นคนที่ วาดเขียนงานศิลปะหรือบางคนก็อาจจะเป็นคนที่แต่งนิยายนี่ก็เหมาะ หรือบางคนถ้าเกิดเป็นผู้ชาย หรือผู้หญิงก็ตามก็อาจจะเป็นคนที่ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยการโค้ชด้วยการที่เป็น mentor ด้วยการที่เป็นคนที่ทำให้ผู้อื่นเนี่ยจิตใจดีขึ้นเช่นหมอดู เช่น โค้ช mentor ที่ผมพูดไปแล้วนะหรือเป็น consult อะไรพวกนี้เป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจ อีกอย่างหนึ่งคือแพทย์พยาบาล แล้วก็เปิดองค์กรอะไรสักอย่างหนึ่งหรือจะสร้างลัทธิก็ได้อันนี้ขอพูดอย่างหนึ่งแต่ผมไม่สนับสนุนนะ สร้างลัทธิสร้างอะไรแต่มันมีทางออกตั้งหลายอย่างที่เกี่ยวกับการสร้างลัทธิซึ่งถามว่าการสร้างลัทธิมันเดี๋ยวนี้ การที่ครองใจคนจำนวนมาก อย่างหนึ่งเช่นคุณเป็นวงอะไรก็ได้วงนักร้องอะไรสักได้วงหนึ่งอะตั้งวงขึ้นมา นี่คือการสร้างลัทธิแบบหนึ่ง เนี่ยคุณก็แล้วคุณเป็นเน็ตไอดอล คุณมีจำนวนแฟนคลับเท่าไหร่นี่คือการสร้างลัทธิเพียงแต่ว่าการสร้างลัทธิเนี่ย มันจะต้อง มีจุดมุ่งหมายว่าคุณต้องสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรและอย่างหนึ่งคุณต้องมีพลังในตัวมากพอพลังในตัวนี่คืออะไรก็อันนี้เดี๋ยวพูดยาวไม่พูดดีกว่า คือผมจะบอกว่าการที่คุณคิดสร้างอะไรขึ้นมาอย่างหนึ่งเนี่ยมันคือความเป็นครีเอทีฟแล้วนะนี่เน็ตไอดอลอะไรผมพูดไปแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเน็ตไอดอลไม่รู้พูดไปอย่างคืออาชีพเน็ตไอดอล อีกอย่างหนึ่งคืออาชีพที่เหมาะก็คือ อาชีพนักบวช อาชีพพวกเกี่ยวข้องกับการที่สรุปนะคืออาชีพอะไรก็ได้ที่ทำให้คนอื่นเขารู้สึกดีเป็นแรงบันดาลใจเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจกับผู้อื่นนี่คือราศีมีน นะครับผม แล้วไพ่ใบนี้ตอบดวงจรได้อย่างไร ไพ่ใบนี้ตอบดวงจรนะ จะบอกว่าราศีมีนเนี่ยส่วนมาก คุณจะ มีโชคดีๆในเรื่องของคนรักเสน่ห์อะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่า ชาตินี้จะล้างเสน่ห์หรือหาแฟนไม่ได้ ยกเว้นบางคนที่เป็นคนโลกส่วนตัวสูงจัดๆอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม เพราะฉะนั้นคุณทำตัว friendly เข้าไว้บางคนอาจจะเป็นคน friendly อยู่แล้วก็ได้แฟนอะไรยังไงแต่คุณจะต้อง มีความมั่นคงในตัวเองด้วยสำหรับคนที่ต้องการที่จะมีความรักที่สมบูรณ์จริงๆมาดูสักทีนะภาพมายาวแล้ว นี่10ไพ่ใบนี้หมายถึง ช่วงเดือนพฤษภาคมหรือว่าอดีตหรืออนาคตที่ไม่ไกลจากนี้เนี่ยผมจะบอกว่า ความรักของคุณอาจจะเบ่งบานก็ได้สำหรับคนที่มีความรักหรือคนที่ยังไม่มีความรัก ก็คือเป็นช่วงเวลาที่ความรักดีมากคุณอาจจะได้เจอคนที่ต้องการที่จะพบเรื่องเกี่ยวกับรัก แต่ไพ่ใบนี้ แต่การทำนายของผมนะมันเป็นการทำนายโดยรวมเพราะฉะนั้นถามว่าบางคนอาจจะเจอเรื่องอื่นหรือโชคแบบอื่นเข้ามาหรืออาจจะเจองานที่ใช่เจองานที่ชอบคือคุณต้องเจอสิ่งที่คุณชอบไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นสิ่งของหรือเป็นสัตว์หรือเป็นอะไรก็แล้วคนสัตว์สิ่งของอะไรสักอย่างอ่ะที่ทำให้คุณถูกใจมากๆเพราะไพ่นี้หมายถึงไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดวัยไม่จำกัด วัตถุไม่จำกัดสิ่งอะไรต่างๆบนโลกใบนี้เพราะไพ่นี้คือรักแบบไม่จำกัดคุณอาจจะเจองานที่ใช่ก็ได้ คุณอาจจะเจอคนที่ใช่ก็ได้อะไรสักอย่างที่ใช่ เข้ามาในชีวิตของคุณ ถ้าอะไรที่คุณต้องการคุณจะได้เจอมันเนี่ยเห็นไหมว่าเป็นไพ่ของการที่ว่าคุณได้พบสิ่งที่ถูกใจแล้วจ้า อะไรประมาณนี้เพราะว่าไพ่นี้เห็นไหมสัญลักษณ์สิงโตตรงนี้ก็คือคุณพบกับมัน แล้วบางทีคุณอาจจะได้พบเจอสังคมดีๆก็ได้ถ้าสิ่งที่ผ่านมานะคุณแย่หมด เกี่ยวว่าโอ๊ยเพื่อนก็แย่อะไรก็แย่ถ้าคุณคิดแต่คุณต้องมีไอเดียที่จะริเริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างถ้าคุณไม่มีก็อาจจะยากหน่อยเพราะคุณคิดจะอยู่แต่ที่เดิมตลอด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอแต่อะไรแย่ๆ คุณอาจจะมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมไปเจอสังคมที่ดีกว่าหรือถ้าคุณคิดว่าสังคมที่คุณอยู่ดีอยู่แล้วเช่นว่าพอใจในพ่อแม่ของฉันพอใจใน อะไรของฉันพอใจในเพื่อนของฉันพอใจในแฟนของฉันก็ดีครับเพราะไพ่นี้ก็ส่งเสริมว่ามันก็ดีอยู่แล้วและอย่างหนึ่งเขาอาจจะนำสิ่งที่ดีกว่านี้มาให้คุณเช่นเขาอาจจะ มีฐานะที่ดีขึ้นมีอะไรต่างๆที่ดีขึ้น พร้อมที่จะถ้าแฟนของคุณอาจจะไม่เคยขอคุณแต่งงานสักทีเร็วๆนี้ อาจจะมีข่าวดีหรือว่า เขาอาจจะ มีนิมิตหมายที่ดีขึ้นอาจจะยังไม่ได้แต่งงานทันทีอะไรอย่างนี้แต่เขาก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่าง และไพ่นี้บอกอะไรอีกก็บ่งบอกว่า ความรัก ความ เป็นสังคมหรือสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบ มันจะดำเนินไปในทางที่ดีขึ้น ได้ทำงานที่ชอบได้ทำงานที่ใช่ อะไรประมาณอย่างนี้ และอย่างหนึ่งคือถ้าคุณมีอะไรนะบริษัทหรือต้องการมีหุ้นส่วนก็หุ้นส่วนที่ดีได้ถ้าคุณต้องการที่แบบว่าเฮ้ยหุ้นส่วนคนนี้จะดีไหมอะไรงานจะทำธุรกิจร่วมกันดีไหมไพ่ใบนี้นี่ตอบเฉพาะเดือนนี้เลยนะไอ้เดือนพฤษภาคมแล้วก็อนาคตกับอดีตที่ไม่ผ่านมาที่ผ่านมาที่เร็วๆนี้นะครับผมก็คือหุ้นส่วนดี ถ้าคุณคิดจะทำอะไรกับใครก็ทำได้ หรือจะลงทุนทำอะไรกับใครสักคนที่คุณคิดว่าโอ้โดยเฉพาะไพ่ใบนี้เน้นเนื้อคู่ของคุณหรือแฟนของคุณที่ว่าจะทำอะไรไปด้วยกันก็ถือว่าโอเคมากๆถ้าคุณอยากจะมั่นใจกว่านี้คุณลองไปเช็คดวงอะไรดูหน่อยก็ได้ว่าคนนี้โอเคจริงหรือเปล่ายังไงแต่ว่าไพ่นี้ก็ถือว่าการร่วมหุ้นกับใครหรือทำอะไรกับใครสักคนถือว่าโอเคมากๆที่ว่าคุณจะคิดอยู่ณตอนนี้ หรือว่าบางทีอาจจะไม่มีใครเข้ามาเลยก็ได้ที่ว่าคุณอยากจะร่วมหุ้นหรือทำอะไรแต่มันจะมีเข้ามาอีกมีคนที่ สร้างสังคมดีๆกับคุณนะครับผม พูดซะยาวก็จบไปสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศี มีน ในเดือน พฤษภาคมพ.ศ. 2565 แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็มันเป็นไพ่ที่ดีนะครับผม ไพ่ใบนี้ถามว่าในบรรดาไพ่หุ้นส่วนและความรักทั้งหมด อาจจะหมายถึงการงานการเงินด้วยนะ มันเป็นไพ่ที่ดีมากๆโดยเฉพาะเรื่องความรักถือว่าดีที่สุดหรือการร่วมหุ้นส่วนอาจจะไม่ใช่ความรักเสมอไปบางคนอาจจะไม่ได้ความรักอะไรมากนักหนาแต่ก็หมายถึง communicate หรือสังคมที่ community ที่ดีได้นะครับผม จบไปแล้วนะครับผมสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีมีนในเดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2565แต่เพียงเท่านี้ก็ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาที่ไลน์ดีทาร่า26ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ผมทิ้งไลน์ดีไว้ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ก็กดทักไลน์ดีทาร่า26เข้ามาได้นะครับผมทิ้งไลน์ดีไว้ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ไลน์ดีทารัช256นะครับผม วิธีการทักมาสอบถามรายละเอียดสอบถามค่าครูเข้ามาผมจะส่งรายละเอียดให้คุณ ก็ใครที่ทักกันไปทักกันมาไม่รู้เรื่อง ผมอาจจะเป็นฝ่ายโทรไลน์ไปหาคุณก็เป็นได้ก็ดูลายมือพี่ซีนะครับจะดูอย่างใดหนึ่งหรือจะดูทั้งสองอย่าง ก็เวลาที่ดูผ่านกัน ก็คือ เวลาดูเวลาที่ ท่านทักเข้ามาเนี่ยหรือยังไงผมก็จะโต้ตอบกับคุณไปก็แต่ถ้าเกิดโต้ตอบไปโต้ตอบกันมาแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ยบางทีขออนุญาตโทรไปนะครับผมเพราะว่าจะสะดวกกว่ากันก็บางท่านที่ผมโทรไปก็ถือเป็นผู้โชคดีไปนะครับผมก็บางท่านเป็นผู้โชคดีในการโทรไลน์ไปจากผมส่วนวิธีการดูก็ดูผ่านทางโทรไลน์เหมือนกันนะครับผมดูผ่านทางโทรไลน์นะครับเวลาดูก็ไม่พิมพ์ส่งไปไม่อัดเสียงส่งไปนะเวลาดูก็ให้ผมโค้ชส่วนตัวเป็นคนที่จริงจังกับปัญหาของคุณไปผ่านทางโทรไลน์นะครับผมก็เต็มที่นะ ก็ แล้วผมมี LINE Official Account ก็ใครที่ต้องการติดตาม LINE Official Account หรือว่าเป็นเพื่อนทาง LINE Official Account ที่ผมทำขึ้นมาก็ผมมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ LINE Official Account ก็กดเข้าไปที่ LINE Official Account ตรงที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ได้กดติดตามกดเป็นเพื่อนก็ฝากกดติดตามกดเป็นเพื่อนหน่อยนะครับ ก็โทรไลน์ได้ปกตินะครับผมทาง LINE Official Account ก็กดเป็นเพื่อนถ้าใครที่ต้องการแชทหรือทักไลน์เข้ามาหรือ LINE Official Account นะครับผมหรือว่าจะ โทรศัพท์มาต้องการโทรศัพท์หรือว่ายังไงว่าจะดูทาง Official LINE Official Account หรือจะโทรศัพท์หรือยังไง ก็เดี๋ยวยังไงเราคุยกันได้ทาง LINE Official Account ว่าต้องการที่จะดูหมอหรือยังไงก็เดี๋ยวผมจะส่งอนุญาตการโทรไปให้ทาง LINE Official Account ก็เราก็ติดต่อโทรกันเพราะมันต้องให้ผมอนุญาตก่อนทาง LINE Official Account เพราะมันค่อนข้างเป็นส่วนตัว นิดนึงตามกฎนะครับผม ก็ ถ้าเกิดผมมี ของวัตถุมงคลมีอะไรหายากมีอะไรที่ผมเก็บสะสมไว้มานานอะไรอย่างนี้ที่ผมเป็นของมีค่าที่เป็นวัตถุมงคลเป็นของหายากอะไรอย่างเงี้ยหรือสิ่งที่ผมทำขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะคอยโฆษณาใน LINE Official Account ก็ ของดีๆนะครับผมที่เป็นของมงคลของศักดิ์สิทธิ์อะไรนี้ก็จะโพสต์ไปให้คุณเห็นใน LINE Official Account แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับผมก็แต่มีลิงก์ทิ้งไว้ก่อนก็คือกดไปติดตามกดเป็นเพื่อนได้แล้วก็ของวัตถุมงคลหรืออะไรพวกนี้อาจจะทีหลังนะครับผมตอนนี้สร้าง community ไว้ก่อน นะครับผมก็ประมาณนี้ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ก็แต่ไลน์ปกติยังดูอยู่นะครับก็ มีวิธีหนึ่งคือดูที่สำนักงานมีดูอยู่2แบบด้วยกันคือ VIP กับแบบธรรมดาก็ VIP ก็ ลายมือพี่ซีโงเห้งตัวเลขธรรมดาก็มีลายมือพ่อยิปซีจำกัดไว้ที่1ชั่วโมงครึ่งส่วน VIP ก็เต็มที่กันไปเลยหลายคนที่มาดูก็ประสบความสำเร็จไปแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็นอาคันตุกะจากต่างประเทศเป็น CEO ชื่อดังของเมืองไทยเป็นศิลปินดาราหลายคน เชื่อผมหรือเปล่าคือถ้าคุณเชื่อผมคุณก็มีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณจะยากดีมีจนยังไงคุณมีความเชื่อในตัวผมคุณประสบความสำเร็จนะครับผมก็หลายคนก็ประสบความสำเร็จไปแล้วมากมายนะครับผมว่าบางคนที่มีหนี้มีปัญหาอะไรยังไงก็ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของธุรกิจไปแล้วหลายคนนะครับผม ก็ประมาณนี้ ก็ใครที่ไม่สะดวกมาที่สำนักงานก็ออนไลน์ก่อนได้ก็เต็มที่เหมือนกันนะครับผม ก็ ใครที่เห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเพื่อกำลังใจด้วยส่วนสิ่งเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปดีๆเพิ่มเติมด้วยสำหรับคนที่กดติดตามกด subscribe นะครับผมก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆฝากกดเยอะๆด้วยนะครับผม วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก็เชื่อมั่นในการกระทำในสิ่งที่ดีในวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในอนาคตของวันข้างหน้าแน่นอนวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ